วันที่ หก เมษายน หกแปด ผ้าป่าสามัคคีชมรมคน มักม่วน
เราทั้งหลาย
สมทบสร้างห้องน้ำ พุทธวจนะสถาบันป่าโมกที่ตั้งเขาอีด่างบ้านนางามตำบลคำผะอุงโพชัยร้อยเอ็ด
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
จะขอตั้งจิตในจาคะสัมปทา
ขอตั้งจิตในจาคะสัมปทา
ด้วยใจปราศจากมลทิน
ด้วยใจปราศจากมลทิน
คือความตนี
คือความตระหนี่
อันเป็นโอ้อยู่ครองเรือน
อยู่ของเรือน
มีมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
ประจำ
มีฝ่ามืออันชุ่ม
มีฝ่ามืออันชุ่ม
ยินดีในการสละ
ยินดีในการสละ
เป็นคู่ควรแก่การขอ
เป็นคู่ควรแก่การขอ
ยินดีในการจำแนกทาน มีความประสงค์
มีความประสงค์
ที่จะถวายสังฆทานเงินทอง
ที่จะถวายสังฆทานเงินทอง
แด่ภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
แต่อันเนื่องด้วยเงินทอง
แต่เนื่องด้วยเงินทอง
เป็นของอันไม่สมควร
เป็นของอันไม่สมควร
แต่แก่ภิกษุในการที่จะรับ
แก่ภิกษุในการที่จะรับ
หรือให้รับ
หรือให้รับ
หรือยินดีในหรือยินดีในทองเงิน
หรือยินดีในทองเงิน
ของพวกเราทั้งหลาย
ของพวกเราทั้งหลาย
จึงขอมอบเงินทองนี้
จึงขอมอบเงินทองนี้
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์
ผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ในการที่จะดูแลรักษา
ในการที่จะดูแลรักษา
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
และยังประโยชน์
และยังประโยชน์
ในเงินทองนั้น
ในเงินทองนั้น
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
เพื่อปัจจัยสี่
เพื่อปัจจัยสี่
อันมีจีวรบิณฑบาต
อันมีจีวรบิณฑบาต
และเสนาสนะ
และเสนาสนะ
เภสัช
เภสัช
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
แก่สมณบริโภค
แก่สมณบริโภค
ตามธรรมวินัย
ตามธรรมวินัย
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของภิกษุและคณะสงฆ์
ของภิกษุและคณะสงฆ์
เพื่อยังความผาสุก
เพื่อยังความผาสุก
ความดำรงอยู่ได้
ความดำรงอยู่ได้
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ของชีวิตแห่งสงฆ์
เพื่อยังความผาสุก
เพื่อยังความผาสุก
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ในเขตสีมา
ในเขตสีมา
อารามแห่งนี้
อารามแห่งนี้
เพื่อยังความเจริญ
เพื่อยังความเจริญ
ความงอกงามไพบูลย์
ความงอกงามไพบูลย์
และความมั่นคงถาวร
และความมั่นคงถาวร
ของพระพุทธศาสนาสืบไป
ของพุทธศาสนาสืบไป
สาธุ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 
บ่ได้เท่าใด ยอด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 ที่เดี๋ยวนี้มันวัฒนร่วมยอดเบิดอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ แต่ยอดยอดยังวัฒนเป็นทางการเอาแม่โยย่อมือยกมือขึ้นแม่จะได้ถ่ายรูป เออเอาอีพ่อเออนั่นละยอดทั้งเบิด นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อพุทธาแม่ยุพินพ่ออังศรี แม่เสยนหลันประธานสุนันท์แม่ท่องติ๋มอีพ่อต้นบุญ
สี่หมื่นหกร้อย
ทาง
สี่สิบ
ดงมั่นเอาสาธุแม่ ขออนุญาตก่อนพระสงฆ์เพิ่นสิเพิ่นให้พรบ่ ให้แล้วเนาะ